ลุ้นยิ่งกว่าหวยนะคะ ก็ลุ้นลิซ่านี่แหละค่ะ ว่าจะไปงาน Andam Award หรือเปล่านะคะ เพราะว่าจนป่านนี้ค่ะก็ยังดูเงียบอยู่นะ ยังไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่าจะได้ไปหรือเปล่า แถมวันอาทิตย์ที่ผ่านมาก็มีคนเห็นน้องลิซ่าแบล็คพิงค์นะยังอยู่ที่เกาหลีอีกด้วยนะคะ แต่เท่าที่ไปตามสืบมานะก็ได้ความว่าลิซ่านะน่าจะมีโอกาสที่จะได้บินไปที่นู่นนะคะ อาจจะบินไปแบบเงียบๆนะคะ แวบๆแบบนินจา แล้วก็อยู่ๆก็ไปโผล่ที่ปารีสเลยก็เป็นได้ค่ะ เพราะว่าในรายชื่อนะคะ คณะกรรมการของงาน Andam Awards นะคะ ตอนนี้ที่เข้าไปดูเนี่ย ก็ยังมีชื่อน้องลิซ่านะเป็น guest อยู่ในนั้นนะคะ ยังไม่ได้ลบชื่อของเธอออกไปค่ะ แถมล่าสุดนะคะในนิตยสาร Vogue เนาะก็มีการพูดถึงน้องลิซ่าด้วยนะคะ ในฐานะที่เธอเป็นซุปเปอร์สตาร์นะคะ Gen Z ค่ะ ที่ได้ถูกรับเชิญนะคะ ให้ไปเป็นหนึ่งในคณะกรรมการในงานประกาศผลรางวัลอันทรงเกียรตินี้นะคะ ก็เป็นงาน Andam Awards นะคะ ครั้งที่ 32 ค่ะ ซึ่งก็มีการจัดที่นั่งให้กับเธอนะคะ ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เห็นเขาว่านะคะ ให้เธอค่ะนั่งข้างๆนะคะ คุณ PHOEBE PHILO นะคะ ซึ่งก็เป็นแฟชั่นดีไซเนอร์จากทาง Celine นั่นเองค่ะ ซึ่งเธอนะคะก็ถูกรับเชิญค่ะมาเป็น guest ในงานนี้อีกด้วยเช่นเดียวกันนะคะ และอีกคนหนึ่งนะคะที่มีรายชื่อเป็น guest ใน list ด้วยอันนี้นะคะ นั่นก็คือคุณคริสลีหรือว่าหลี่วีชุนนะคะ จากรายการ Youth with You 3 แน่นอนค่ะว่าหลายคนคงจะจำเธอได้นะคะ แอดก็ไปตามดูทั้งในเว่ยป๋อแล้วก็ใน IG ของเธอนะคะ ก็ยังไม่เห็นมีความเคลื่อนไหวอะไรนะคะ แต่คิดว่าเธอนั้นไปแน่ๆนะคะ เพราะเรียกได้ว่านะคะ เธอเป็นตัวแม่ของวงการแฟชั่นจีนเลยทีเดียวเหมือนกันนะคะ เรียกว่าออกงานบ่อยๆเหมือนกันค่ะ อย่างคราวก่อนที่เธอก็ไปออกงานเนาะก็ยืนอยู่ข้างๆคุณชมพู่อารยากันเลยทีเดียวนะคะ คือเธอก็เป็นพรีเซนเตอร์นะให้กับทาง L'Oreal นะคะของประเทศจีนด้วยเหมือนกันค่ะ ไงก็งานนี้นะแอดว่ายังมีลุ้นนะ ยังไงก็มาช่วยกันภาวนานะคะ ขอให้น้องลิซ่าได้ไปงานนี้ด้วยเถิดนะคะ ดูจากรายชื่อคณะกรรมการหลักของเขาแล้วเนี่ย แต่ละคนเนี่ยก็ระดับนะคะ CEO ทั้งนั้นเลยนะ เอาใจช่วยเธอค่ะ ขอให้ได้เห็นเธอนะไปในงานนี้ด้วยเถิด เพราะว่าเห็น Vogue นะก็มีข้อความนะเขียนว่าเธอเนี่ยมีที่นั่งอยู่ตรงนั้นแล้วด้วยนะคะ ยังไงก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตความเคลื่อนไหวอยู่เรื่อยๆนะคะ ถ้ามีอะไรมาเพิ่มเติมเนาะก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า